วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการเติมเกมราคาถูกนะครับ ต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆราคาถูก การันตีไม่ refund แน่นอน1,000,000%แถมเติมถูกกว่าในเกม 20-30%ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop หรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับ เพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า 50,000 คนนะครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วนี่ครับผม หลังจากที่เมื่อวานเราได้ 115 ไปนะครับ ก็จะมีตัวใหม่เข้ามานะครับ ให้เราเล่นทั้งหมด 2 อาทิตย์นะครับ ก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ มันจะมีโอกาสให้อยู่ทั้ง2ครั้งนะครับ 2 ครั้งก็คือสามารถเปิดได้ 116 1 ตัวนะครับ ก็จะมี ทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะครับผม นะครับ116 จะมีอยู่ 6 ตัวก็จะประมาณนี้เลยครับ สำหรับ 2 อาทิตย์ที่เราต้องรอรุ้นนะฮะวันนี้ผมก็จะ มา บอกตัวที่เราจะได้สำหรับอาทิตย์ต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอะไรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ ก็จะรีอีกทีก็เป็นวันจันทร์นะครับ ผมก็รอติดตามชมได้เลยนะครับว่า จะเป็นตัวที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ 115 ไปก็หลายคนก็ได้หลายตัว เช่นฮาแลนด์พวกนี้แล้วก็ หลายตัวนะครับ เช่นเบอร์ริงแฮมอย่างเงี้ยก็มีคนได้ เยอะพอสมควรนะครับที่ผมอยากได้จริงๆก็เบอร์ริงแฮมเนี่ยแต่ได้มูเซล่ามาก็ไม่เป็นไรนี่ครับผมโอเค วันนี้ก็จะมาบอกนะว่าเราได้ตัวอะไรนะครับผม ก็คือทางด้านของ ใจทุกคนลองเดาดูนะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์ลองคอมเมนต์ดูนะ ผมบอกเลยว่าพ่อช่องผมไม่ได้บอกมั่วนะ เพราะว่าบอกตอนไหนก็ถูกตอนนั้นนะครับหลายๆคนก็บอกว่า โรเบโตคาร์ลอสอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง แต่ว่ามันออกเป็นปีเตอร์เช็คนะ ก็ต้องฟังพี่ไว้นะน้องๆนะครับผม มาดูตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอะไรนะครับผม นั่นก็คือ ตื่นตื่นตื่น ตื่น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  จะเป็น 113 เหมือนเดิมนะครับผม จะเป็น 113 ก็คือ ทางด้านของ เฮียนรัตนั่นเองนะฮะก็จะเป็นตัวที่ ST นะครับสายฟรีเหมือนเดิมนะครับผม สามารถใช้ได้นะครับ113 ก็จะชิวๆเลยนะครับแต่ว่าแป๊บนึงขออนุญาต stop ก่อน โอเค นี่ก็คือเฮียนรัตตัวนี้นะครับผม 113 ที่จะมาในอาทิตย์หน้านะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เลย 200กว่า M นะครับจะเป็นสายฟรีนะครับตัวนี้ก็คมนะเอาจริงๆคมเลยอ่ะเคยได้ลองใช้อยู่นะครับว่า ก็ใช้ได้ พอสมควรนี่ครับผมก็เราจะ รอ ต้อนรับ 116 มาอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ full team บ้าๆบอๆของผมนะครับ ก็ โอเคนะก็การเซ็นสัญญานักเตะสำหรับอาทิตย์หน้านะครับก็จะเป็นทางด้านของเฮียนรัตนะครับผมก็รอติดตาม ชมแล้วก็รอติดตามเปิดกันได้เลยครับแล้วก็รออาทิตย์ ถัดไปจากเฮียนรัตนะครับเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งแล้วก็มาเปิดให้ดูกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนี่ครับผม โอเคสำหรับคลิปวันนี้นี่ครับก็ค่อนข้างที่จะสั้นเลยนะฮะเพราะว่ามาบอกให้ทุกคนได้รับรู้เฉยๆนะครับผม โอเค เรื่องไอ้ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นทางด้านของโรนัลโดนี่ครับ โรนัลโดผู้บุกเบิกไม่โคตรเท่ ที่ทุกคนก็จะเห็นรูปมันปกรูปปกมันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับเขาได้ทำการปรับเปลี่ยนให้มันเท่กว่าเดิมแล้วเนี่ยอย่างเช่นโรนัลโดเนี่ย แม่งโคตรเท่เลยเอาจริงนี่ครับ เนี่ยฟิมิโน่ก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนหลายๆตัวเลยนี่ครับอาจจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยก็แน่ ได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมวันนี้มาแบบเร็วทันใจจิ๊บจุ๋ยเลย